ความจริงเบื้องหลังภาพเบลจากกล้องอวกาศ ดำดิ่งสู่โลกแห่งดาราศาสตร์ไขความลับเบื้องหลังภาพถ่ายจากกล้องอวกาศที่ดูเหมือนจะพร่ามัว เรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางแสง เทคนิคการประมวลผลภาพ และความท้าทายในการสำรวจจักรวาลอันไกลโพ้น กล้องโทรทรรศน์อวกาศดวงตาบนท้องฟ้า กล้องโทรทรรศน์อวกาศเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้มนุษย์สามารถสำรวจจักรวาลได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ก่อนที่จะมีการส่งกล้องโทรทรรศน์ขึ้นไปในอวกาศ นักวิทยาศาสตร์ต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่คือการบิดเบือนของแสงจากชั้นบรรยากาศโลก ชั้นบรรยากาศนี้ประกอบด้วยก๊าซและอนุภาคต่างๆ ที่ทำให้แสงจากดาวฤกษ์และกาแล็กซีหักเหกระจัดกระจาย ส่งผลให้ภาพที่ได้จากกล้องโทรทรรศน์บนพื้นโลกมีความพร่ามัว และไม่คมชัดเท่าที่ควรจะเป็น ปัญหาภาพเบลอจากชั้นบรรยากาศนี้เป็นอุปสรรคสำคัญในการศึกษาวัตถุท้องฟ้าที่อยู่ไกลออกไป เนื่องจากการรายละเอียดที่เล็กที่สุดจะถูกบดบัง ทำให้การวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีการวัดระยะทาง และการทำความเข้าใจกระบวนการทางดาราศาสตร์เป็นไปได้ยาก การแก้ปัญหาโดยการสร้างกล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่ขึ้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก เพราะถึงแม้จะมีกำลังขยายสูงขึ้น ภาพที่ได้ก็ยังคงถูกรบกวนจากชั้นบรรยากาศอยู่ดีด้วยเหตุนี้ แนวคิดในการส่งกล้องโทรทรรศน์ขึ้นไปเหนือชั้นบรรยากาศจึงเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้กล้องโทรทรรศน์สามารถมองเห็นจักรวาลได้อย่างชัดเจน โดยไม่มีสิ่งรบกวนใดๆ โครงการนี้ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และความร่วมมือจากนักวิทยาศาสตร์ และวิศวกจากทั่วโลก แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คุ้มค่าอย่างยิ่ง กล้องโทรทรรศน์อวกาศได้เปิดต่างใหม่สู่จักรวาล ทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุท้องฟ้าที่อยู่ไกลโพ้น และเข้าใจถึงกระบวนการต่างๆ ที่เกิดขึ้นในจักรวาลได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น กล้องโทรทรรศน์อวกาศมีหลายประเภท แต่ละประเภทได้รับการออกแบบมาเพื่อตรวจจับแสงในช่วงความยาวคลื่นที่แตกต่างกัน กล้องโทรทรรศน์ที่ตรวจจับแสงที่มองเห็นได้ เช่น กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล Hubble Space Telescope ช่วยให้เราเห็นภาพที่สวยงามของดาวฤกษ์กาแล็กซี และเนบิวลา ส่วนกล้องโทรทรรศน์ที่ตรวจจับรังสีอินฟราเรด เช่นกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ James Space Telescope สามารถมองทะลุเมฆฝุ่นในอวกาศ และสังเกตการก่อของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ได้ นอกจากนี้ยังมีกล้องโทรทรรศน์ที่ตรวจจับรังสีเอกและรังสีแกมมา ซึ่งช่วยให้เราศึกษาปรากฏการณ์ที่มีพลังงานสูง เช่นหลุมดำและซูเปอร์โนวา การสำรวจอวกาศจากภายนอกชั้นบรรยากาศโลกมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ทำให้เราสามารถศึกษาจักรวาลได้ละเอียดและแม่นยำยิ่งขึ้น กล้องโทรทรรศน์อวกาศได้นำไปสู่การพบที่สำคัญมากมายเช่น การวัดระการขยายตัวของจักรวาล การค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ และการศึกษาการก่อตัวของกาแล็กซี ตัวอย่างการค้นพบที่สำคัญจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลได้แก่ภาพ Pillars of Creation ซึ่งแสดงให้เห็นบริเวณที่มีการก่อตัวของดาวฤกษ์ใหม่ในเนบิวลาอินซี อีโกนาบิลา และการค้นพบว่าจักรวาลกำลังขยายตัวด้วยอัตราเร่ง ซึ่งนำไปสู่แนวคิดเรื่องพลังงานมืด กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ ก็ได้เปิดเผยภาพแรกของกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลที่สุด เท่าที่เคยมีการค้นพบมา ทำให้เราเข้าใจถึงช่วงเวลาแรกเริ่มของจักรวาลได้ดียิ่งขึ้น ทำไมภาพจากกล้องอวกาศถึงดูเบลอ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมภาพที่ได้จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศบางครั้งถึงดูไม่คมชัดอย่างที่คาดหวังทั้งๆที่กล้องโทรทรรศน์เหล่านี้ถูกออกแบบมาให้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่เหนือชั้นกว่ากล้องบนโลก ปรากฏการณ์ที่ทำให้ภาพเบลอมีหลายปัจจัย หนึ่งในนั้นคือปรากฏการณ์ทางแสงที่เกิดขึ้นในอวกาศเอง แสงจากวัตถุท้องฟ้าที่เราต้องการศึกษาเดินทางผ่านสสารต่างๆ มากมายในอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองก๊าซ หรือแม้กระทั่งอนุภาคเล็กๆ เหล่านี้สามารถเบี่ยงเบนทิศทางของแสง ทำให้แสงไม่สามารถโฟกัสอย่างสมบูรณ์เมื่อมาถึงกล้องโทรทรรศน์ ส่งผลให้ภาพที่ได้มีความเบลอหรือไม่คมชัดเท่าที่ควรจะเป็นนอกจากนี้ ข้อจำกัดของเทคโนโลยีกล้องโทรทรรศน์ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญแม้ว่ากล้องโทรทรรศน์ อวกาศจะมีความสามารถสูง แต่ก็ยังมีขีดจำกัดในด้านความละเอียดของอุปกรณ์ตรวจจับแสง และความสามารถในการประมวลผลสัญญาณภาพ ยิ่งวัตถุที่ต้องการถ่ายภาพอยู่ไกลมากเท่าไหร่ ความเข้มของแสงที่มาถึงกล้องก็จะยิ่งน้อยลง ทำให้กล้องต้องใช้เวลาในการเก็บแสงนานขึ้น ซึ่งอาจทำให้เกิดการเบลอเนื่องจากการเคลื่อนที่ของกล้องหรือวัตถุเอง ความท้าทายในการถ่ายภาพวัตถุในระยะไกลเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญในการได้ภาพที่คมชัดจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ วัตถุที่อยู่ไกลมากๆ มักจะมีขนาดเล็กและมีความสว่างน้อย ทำให้กล้องต้องทำงานหนักเป็นพิเศษในการเก็บแสงและประมวลผลภาพยิ่งไปกว่านั้น การเคลื่อนที่ของวัตถุเหล่านี้ รวมถึงการเคลื่อนที่ของกล้องโทรทรรศน์เอง ก็สามารถทำให้ภาพที่ได้เบลอได้เช่นกัน การแก้ไขปัญหาเหล่านี้ต้องอาศัยเทคนิคการประมวลผลภาพขั้นสูง และความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางแสงที่เกิดขึ้นในอวกาศ ยิ่งไปกว่านั้น การแก้ไขภาพเบลอที่เกิดจากปัจจัยต่างๆที่กล่าวมานั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย นักวิทยาศาสตร์ และวิศวะต้องพัฒนาเทคนิคการประมวลผลภาพที่ซับซ้อน เพื่อลดผลกระทบจากปรากฏการณ์ทางแสง ข้อจำกัดของเทคโนโลยี และความท้าทายในการถ่ายภาพวัตถุในระยะไกล เทคนิคเหล่านี้อาจรวมถึงการใช้ซอฟต์แวร์พิเศษเพื่อปรับแก้ความเบลอ การใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อชดเชยการเคลื่อนที่ของกล้อง และการใช้เทคนิคการถ่ายภาพหลายภาพ Multi-frame Imaging เพื่อเพิ่มความคมชัดของภาพ แม้ว่าภาพจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศอาจดูเบลอในบางครั้ง แต่ก็เป็นผลมาจากการทำงานใต้สภาวะที่ท้าทายอย่างยิ่ง การทำความเข้าใจถึงปัจจัยที่ทำให้ภาพเบลอจะช่วยให้เราสามารถประเมินคุณภาพภาพและพัฒนาเทคนิคการถ่ายภาพให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้การที่ภาพบางภาพอาจจะไม่คมชัดอย่างสมบูรณ์แบบไม่ได้หมายความว่าภาพเหล่านั้นไม่มีคุณค่า ภาพเหล่านี้ยังคงให้ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับจักรวาลและช่วยให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติของวัตถุท้องฟ้าต่างๆ ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นดังนั้น ในครั้งต่อไปที่คุณเห็นภาพจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ดูไม่คมชัดอย่างที่คาดหวัง ลองพิจารณาถึงความท้าทายที่อยู่เบื้องหลังภาพเหล่านั้น และชื่นชมความพยายามของนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรที่พยายามอย่างเต็มในการนำเสนอภาพที่สวยงาม และมีความหมายจากจักรวาลอันไกลโพ้น การประมวลผลภาพเปลี่ยนภาพเบลอให้คมชัด ภาพเบลอจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล Hubble Space Telescope แม้จะดูเหมือนเป็นข้อบกพร่อง แต่แท้จริงแล้วเป็นผลมาจากความคลาดเคลื่อนของเลนส์หลักในช่วงเริ่มต้นของการใช้งาน ความคลาดเคลื่อนนี้ทำให้แสงที่ผ่านเข้ามาไม่โฟกัสในจุดเดียวกัน ทำให้ภาพที่ได้ไม่คมชัดเท่าที่ควรจะเป็น อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรไม่ได้ยอมแพ้ต่อความท้าทายนี้ พวกเขาได้พัฒนาเทคนิคการประมวลผลภาพที่ซับซ้อน เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องนี้ และดึงเอาข้อมูลที่ซ่อนอยู่ภายในภาพเบลอออกมา การประมวลผลภาพเป็นการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อปรับปรุงคุณภาพของภาพ ลดสัญญาณรบกวน และดึงเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ออกมา ในกรณีของภาพจากฮับเบิล เทคนิคเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างภาพที่คมชัด และสวยงามที่เราเห็นกันในปัจจุบัน หลักการพื้นฐานของการประมวลผลภาพเกี่ยวข้องกับการจัดการกับค่าพิกเซล ซึ่งเป็นหน่วยย่อยที่ประกอบกันเป็นภาพ แต่ละพิกเซลมีค่าความสว่างและสีที่สามารถปรับเปลี่ยนได้โดยใช้ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ต่างๆ เช่น การเพิ่มความคมชัด Sharpening การลดสัญญาณรบกวน Noise Reduction และการปรับความสว่างและ Contrast Brightness and Contrast Adjustment เทคนิคเหล่านี้ช่วยให้เราสามารถเน้นรายละเอียดที่สำคัญและลดสิ่งรบกวนที่อาจจะบดบังข้อมูลที่ต้องการได้ ในทางดาราศาสตร์ การประมวลผลภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งในการศึกษาวัตถุท้องฟ้าที่อยู่ไกลโพ้น สัญญาณที่มาจากวัตถุเหล่านี้มักจะอ่อนแอและถูกบดบังด้วยสัญญาณรบกวนจากแหล่งต่างๆ เช่น บรรยากาศโลก เครื่องมือวัด และแม้กระทั่งอิเล็กทรอนิกส์ของกล้องโทรทรรศน์ การประมวลผลผลภาพช่วยให้เราสามารถกรองสัญญาณรบกวนเหล่านี้ออกไปและให้เผยรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ของวัตถุท้องฟ้าที่น่าสนใจได้ เทคนิคที่ใช้ในการลดสัญญาณรบกวนและเพิ่มความคมชัดมีหลายวิธี หนึ่งในวิธีที่ใช้กันทั่วไปคือการใช้ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์คือชุดของค่าที่ใช้ในการคำนวณค่าใหม่สำหรับแต่ละพิกเซล ฟิลเตอร์บางชนิดถูกออกแบบมาเพื่อลดสัญญาณรบกวน ในขณะที่ฟิลเตอร์บางชนิดถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความคมชัด ตัวอย่างเช่นฟิลเตอร์ median เป็นฟิลเตอร์ที่ใช้ในการลดสัญญาณรบกวนแบบจุด โดยการแทนที่ค่าของแต่ละพิกเซลด้วยค่ามาตรฐานของพิกเซลรอบข้าง ในขณะที่ฟิลเตอร์ Unsharp Masking เป็นฟิลเตอร์ที่ใช้ในการเพิ่มความคมชัดโดยการเน้นความแตกต่างระหว่างพิกเซลที่อยู่ติดกัน นอกจากฟิลเตอร์แล้ว เทคนิคอื่น ๆ ที่ใช้ในการประมวลผลภาพทางดาราศาสตร์ ได้แก่การ deconvolute ซึ่งเป็นการแก้ภาพที่เบลอเนื่องจากผลกระทบของ Optical System เช่นเลนส์ของกล้องโทรทรรศน์การ Stacking ซึ่งเป็นการรวมภาพหลายภาพด้วยกัน เพื่อลดสัญญาณรบกวน และการ Calibrating ซึ่งเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดจากเครื่องมือวัด ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประมวลผลภาพทางดาราศาสตร์ มีหลายโปรแกรมตัวอย่างเช่น F Image Reduction Analysis Facility เป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักดาราศาสตร์ เนื่องจากสามารถที่หลากหลาย และรองรับข้อมูลจากกล้องโทรทรรศน์หลากหลายชนิด นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมอื่นๆ เช่น Astrometry PixInsight และ Maxim ที่มีคุณสมบัติและเครื่องมือที่แตกต่างกันไป การเลือกใช้ซอฟต์แวร์ขึ้นอยู่กับความต้องการและทักษะของผู้ใช้แต่ละคน ความท้าทายในการถ่ายภาพวัตถุในอวกาศ การถ่ายภาพวัตถุในอวกาศเป็นความท้าทายอย่างยิ่งสำหรับนักดาราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการพยายามจับภาพกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลหลายพันล้านปีแสง หรือการศึกษาดาวเคราะห์น้อยที่โคอยู่ในระบบสุริยะของเรา ความจริงเพียงก็ภาพที่เราเห็นนั้นไม่ได้คมชัดเหมือนที่เราหวังเสมอไป ปัญหาความเบลอที่เกิดขึ้นไม่ได้มีสาเหตุมาจากความผิดพลาดของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หนึ่งในปัจจัยสำคัญคือผลกระทบจากแสงรบกวนจากวัตถุอื่น แสงดาวฤกษ์ที่สว่างจ้า หรือแม้แต่แสงที่สะท้อนจากฝุ่นละอองในอวกาศ สามารถบดบังแสงที่มาจากวัตถุเป้าหมายทำให้ภาพที่ได้ไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนอกจากนี้ บรรยากาศของโลกก็เป็นอุปสรรคสำคัญเช่นกัน แม้ว่ากล้องโทรทรรศน์อวกาศจะอยู่เหนือชั้นบรรยากาศ แต่แสงที่เดินทางผ่านชั้นบรรยากาศโลกก่อน ที่จะไปถึงกล้องโทรทรรศน์ภาคพื้นดินก็ยังคงถูกรบกวน ทำให้เกิดความเบลอขึ้นได้การปรับเทียบอุปกรณ์เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่สำคัญ นักดาราศาสตร์ต้องทำการปรับเทียบกล้องโทรทรรศน์และอุปกรณ์ต่างๆ อย่างละเอียดเพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลที่ได้มีความแม่นยำสูงสุด การปรับเทียบนี้ต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ เช่น อุณหภูมิของอุปกรณ์ การเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลก และการสั่นสะเทือนที่อาจเกิดขึ้น การปรับเทียบที่ไม่ดีอาจส่งผลให้ภาพที่ได้ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง หรือข้อมูลที่ได้ไม่ถูกต้องแม่นยำนอกจากนี้ ข้อจำกัดด้านเวลาและทรัพยากรก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่นักดาราศาสตร์ต้องเผชิญ การถ่ายภาพวัตถุในอวกาศต้องใช้เวลาในการเปิดรับแสงนาน ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาในการจัดสรรเวลาให้กับโครงการวิจัยอื่น ๆ นอกจากนี้ การเข้าถึงกล้องโทรทรรศน์อวกาศก็มีข้อจำกัด เนื่องจากมีนักดาราศาสตร์จำนวนมากที่ต้องการใช้งานดังนั้น การวางแผนกายภาพอย่างรอบคอบจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ในการแก้ปัญหาเหล่านี้ นักดาราศาสตร์ได้พัฒนาเทคนิคต่างๆ มากมาย เพื่อลดผลกระทบจากปัจจัยรบกวน ตัวอย่างเช่น เทคนิค Adaptive Optics ที่ใช้ในการปรับแก้ความผิดเพี้ยนของแสงที่เกิดจากชั้นบรรยากาศโลก หรือเทคนิค Image Processing ที่ใช้ในการปรับปรุงคุณภาพของภาพที่ได้หลังจากถ่ายภาพแล้วนอกจากนี้ การใช้กล้องโทรทรรศน์หลายตัวร่วมกัน หรือที่เรียกว่า Interferometry ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเพิ่มความละเอียดของภาพได้ เทคนิคเหล่านี้ช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถมองเห็นรายละเอียดของวัตถุในอวกาศได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นอย่างไรก็ตาม ความท้าทายในการถ่ายวัตถุวัดในอวกาศยังคงมีอยู่เสมอ เทคโนโลยีมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และนักดาราศาสตร์ก็ยังคงค้นหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ที่ขวางกั้นอยู่ การสำรวจอวกาศเป็นภารกิจที่ต้องใช้ความอดทน ความพยายาม และความร่วมมือจากผู้คนทั่วโลก และผลลัพธ์ที่ได้ก็คุ้มค่ากับการลงทุน การได้เห็นภาพกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกล หรือการได้เรียนรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อย ที่อาจเป็นอันตรายต่อโลกของเรา เป็นแรงบันดาลใจให้เรามองไปยังท้องฟ้า และตั้งคำถามเกี่ยวกับจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ต่อไปในอนาคต อนาคตของการถ่ายภาพอวกาศ อนาคตของการถ่ายภาพอวกาศนั้นสดใสและเต็มไปด้วยศักยภาพที่รอการค้นพบ ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง และความก้าวหน้าทางด้านปัญญาประดิษฐ์ เรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของการสำรวจ และทำความเข้าใจจักรวาลของเรา กล้องโทรทรรศน์รุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาพร้อมกับความสามารถในการมองเห็นที่เหนือกว่าเดิม จะช่วยให้เราสามารถเจาะลึกเข้าไปในห้วงอวกาศอันไกลโพ้น และเก็บภาพปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เคยถูกบดบังด้วยข้อจำกัดทางเทคโนโลยีในอดีตได้ หนึ่งในความท้าทายที่สำคัญคือการสร้างกล้องโทรทรรศน์ที่มีความละเอียดและความไวแสงสูง เพื่อให้สามารถจับภาพวัตถุที่อยู่ห่างไกล และมีความสลัวได้อย่างชัดเจน เทคโนโลยี Adaptive Optics จะมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขความบิดเบือนของแสงที่เกิดจากชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งจะช่วยเพิ่มความคมชัดของภาพที่ได้จากกล้องโทรทรรศน์บนพื้นโลกนอกจากนี้ การพัฒนากล้องโทรทรรศน์อวกาศที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงต่างๆ ที่กว้างขึ้นจะช่วยให้เราได้ข้อมูลที่ครอบคลุมเกี่ยวกับจักรวาลมากขึ้นปัญญาประดิษฐ์ AI จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการประมวลผลและวิเคราะห์ ข้อมูลภาพที่ได้จากกล้องโทรทรรศน์ AI สามารถช่วยลดสัญญาณรบกวนในภาพ ปรับปรุงความคมชัด และค้นหารูปแบบที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลจำนวนมหาศาล นอกจากนี้ AI ยังสามารถช่วยในการจำแนกประเภทของวัตถุท้องฟ้า เช่นกาแล็กซี ดาวฤกษ์ และเนบิวลาได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ซึ่งจะช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถมุ่งเน้นไปที่การศึกษาวัตถุที่น่าสนใจที่สุดได้ เป้าหมายการสำรวจในอนาคตมีความหลากหลายและน่าตื่นเต้น ตั้งแต่การค้นหาดาวเคราะห์ที่อาจมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ไปจนถึงการศึกษาต้นกำเนิดและวิวัฒนาการของจักรวาล กล้องโทรทรรศน์รุ่นใหม่จะมีบาทสำคัญในการบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ โดยการให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับองค์ประกอบทางเคมีสภาพแวดล้อม และโครงสร้างของวัตถุท้องฟ้าต่างๆ การถ่ายภาพอวกาศจะไม่ใช่แค่การเก็บภาพที่สวยงามเท่านั้น แต่จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการไขปริศนาของจักรวาลและทำเข้าใจถึงต่างของเราในเอกพันธ์อันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ ยิ่งไปกว่านั้น การพัฒนาเทคโนโลยีควอนก็อาจนำไปสู่การสร้างเซ็นเซอร์ที่มีความไวสูงอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งสามารถตรวจจับตอนเพียงตัวเดียวได้ ที่เซ็นเซอร์เหล่านี้จะปฏิวัติการยภาพอวกาศโดยการช่วยให้เราเห็นวัตถุที่สลัวในจักรวาลได้ในอนาคต เราอาจเห็นการใช้ฝูงดาวเทียมขนาดเล็กที่ทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างภาพที่มีความละเอียดสูงของวัตถุท้องฟ้าต่างๆ ดาวเทียมเหล่านี้สามารถเคลื่อนที่และปรับตำแหน่งได้อย่างอิสระทำให้สามารถสร้างภาพ3มิติของวัตถุที่ซับซ้อนได้นอกจากนี้ ดาวเทียมเหล่านี้ยังสามารถใช้ในการตรวจจับวัตถุที่เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วเช่น ดาวเคราะห์น้อยที่อาจเป็นอันตรายต่อโลก การทำงานร่วมกันระหว่างนักดาราศาสตร์ วิศวกร และนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ จะเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีการถ่ายภาพอวกาศในอนาคต การแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ระหว่างสาขาต่างๆ จะช่วยให้เราสามารถเอาชนะความท้าทายทางเทคนิค และปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของการสำรวจอวกาศได้ เรายังสามารถจินตนาการถึงการใช้เทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือนวีและความเป็นจริงเสริมออน เพื่อสร้างประสบการณ์การสำรวจอวกาศที่สมจริงยิ่งขึ้น ผู้คนสามารถสวมแว่นและเดินเล่นบนพื้นผิวดาวอังคาร หรือใช้แอปรอเพื่อดูดาวเคราะห์และกาแล็กซีต่างๆในห้องนั่งเล่นของตนเอง อนาคตของการถ่ายภาพอวกาศไม่ได้จำกัดแค่ในขอบเขตของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังมีศักยภาพที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก และจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับจักรวาลของเรา ภาพที่สวยงามและน่าทึ่งจากอวกาศสามารถช่วยให้เราเชื่อมต่อกับสิ่งต่างๆที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง และกระตุ้นให้เราคิดถึงตำแหน่งของเราในจักรวาล เรื่องลี้ลับในภาพเบลอ ภาพถ่ายจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศนั้นควรจะคมชัดและเผยให้เห็นความงดงามของจักรวาลอันไกลโพ้น แต่บางครั้งกลับกดกับภาพเบลอที่ชวนให้ชนโนสนเท่ ภาพเบลอเหล่านี้กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีสำหรับนักทฤษฎีสมคบคิด พวกเขาเชื่อว่าเบื้องหลังภาพเบลอเหล่านั้นซ่อนเร้นความจริงบางอย่างที่รัฐบาลหรือองค์กรลับพยายามปกปิดไว้ อาจเป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวที่กำลังเดินทางมายังโลกของเรา หรืออาจเป็นโครงสร้างขนาดมหึมาที่สร้างขึ้นโดยอารยธรรมโบราณที่สาบสูญไปนานแล้ว มุมมองของนักทฤษฎีสมคบคิดมักจะเต็มไปด้วยจินตนาการและความเชื่อที่ยากจะพิสูจน์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ว่าภาพเบลอเหล่านั้นกระตุ้นให้เกิดคำถามและความสงสัย ใครเป็นผู้สร้างภาพเหล่านั้น เหตุใดภาพเหล่านั้นจึงเบลอและที่สำคัญที่สุด คือภาพเหล่านั้นกำลังบอกอะไรเรากันแน่ ความเป็นไปได้ที่ภาพเบลอเหล่านั้นจะเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นเป็นประเด็นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกโลก แต่การค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบจำนวนมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้ความหวังในการค้นพบชีวิตนอกโลกเพิ่มสูงขึ้น ภาพเบลอเหล่านั้นอาจเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของอารยธรรมที่ก้าวหน้ากว่าเรามาก หรืออาจเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ในขณะนี้ ไม่ว่าภาพเบลอเหล่านั้นจะมีที่มาอย่างไร สิ่งสำคัญคือการพยายามไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในภาพถ่ายเหล่านั้น ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบัน เราอาจสามารถพัฒนาวิธีการใหม่ๆ ในการประมวลผลและวิเคราะห์ภาพถ่ายจากอวกาศ เพื่อให้เราสามารถมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในภาพเบลอเหล่านั้นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น การไขปริศนาภาพถ่ายเหล่านี้อาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่และเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล การไขปริศนาภาพถ่ายจากกล้องอวกาศนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยความรู้และความเชี่ยวชาญในหลากหลายสาขาทั้งดาราศาสตร์ฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ยังต้องอาศัยความอดทนและความพยายามอย่างมาก เพราะกระบวนการวิเคราะห์ภาพถ่ายต้องใช้เวลานานและต้องทำการทดลองซ้ำๆหลายครั้ง นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาเทคนิคต่างๆ ในการปรับปรุงคุณภาพของภาพถ่ายเบลอเช่น การใช้ซอฟต์แวร์พิเศษในการลดสัญญาณรบกวน และการแก้ไขความผิดเพี้ยนของแสง นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคนิคการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning ในการวิเคราะห์ภาพถ่ายและระบุรูปแบบที่อาจบ่งบอกถึงวัตถุหรือปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ ถึงแม้ว่าเทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นรายละเอียดในภาพเบลได้มากขึ้น แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง ตัวอย่างเช่นการปรับปรุงคุณภาพของภาพถ่ายอาจทำให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ artifacts ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือการวิเคราะห์ภาพถ่ายด้วยมืออัตโนมัติอาจพลาดข้อมูลสำคัญที่ต้องอาศัยการตีความโดยมนุษย์ ดังนั้นการไขปริศนาภาพถ่ายเบลจากกล้องอวกาศจึงเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และเครื่องจักร นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้ความรู้และประสบการณ์ของตนในการตีความข้อมูลที่ได้จากเครื่องจักร และต้องระมัดระวังในการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการประมวลผลภาพถ่าย เมื่อเราสามารถไขปริศนาภาพถ่ายเบลเหล่านี้ได้สำเร็จ เราอาจได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับจักรวาล เช่นการค้นพบดาวเคราะห์ที่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิต การค้นพบวัตถุทางดาราศาสตร์ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน หรือแม้กระการค้นพบสัญญาณที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก การไขปริศนาภาพถ่ายเบลจึงเป็นภารกิจที่คุ้มค่าและอาจนำไปสู่การแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล